สวัสดีครับทุกคนครับมาดูภาพแรกของคอร์สนี้กันเลยครับจากข้อมูลตรงนี้ต้องการเห็นภาพข้อมูลชัดเจนมากกว่านี้ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรครับเยี่ยมมากผมเลือกไปที่ช่องใดช่องหนึ่งแล้วหลังจากนั้นคลิกไปที่ปุ่มนี้เลยทุกคนครับ Analyze Data หนึ่ง สอง สาม ไปดูกันสิภาพชัดเจนขึ้นไหมชัดเจนมากๆทุกคนครับวงกลมก็ได้เส้นก็มี show all อีกโอ้โหมีกันอีกเยอะแยะเลยทุกคนครับ step ต่อไปใน sample สองทุกคนครับต้องการเห็นความสัมพันธ์ของข้อมูลสองชุดนี้ทุกคนครับง่ายๆเลือกไปที่ช่องใดช่องหนึ่งแล้วหลังจากนั้นจิ้มไปที่ Analyze Data หนึ่ง สอง สามตั้งข้อสังเกตดูขวามือผมเลื่อนให้เห็นความจริงนี่ความสัมพันธ์มาแล้วทุกคนครับมีอีกไหม show all ดูซิไปดูกันต่อซิความสัมพันธ์เป็นสองแกนแบบนี้ก็ได้ปีสองสี่ปีสองสามตั้งข้อสังเกตกันไปหรือจะดูเป็นกราฟเส้นเป็นแนวโน้มแบบนี้กันไปก็ได้ทุกคนครับต่อไป sample สามไปดูกันซิต้องการทราบว่าปีไหนมีเงินเก็บมากที่สุดทุกคนครับจากข้อมูลตรงนี้ผมเลือกไปที่ช่องใดช่องหนึ่งหลังจากนั้นคลิกไปที่ Analyze Data หนึ่ง สอง สามตั้งข้อสังเกตดูผลลัพธ์ขวามือตรงนี้ทุกคนครับเขาจะเรียงตัวเลขสรุปจากมากไปน้อยพอดีตอบได้แล้วครับว่า วาย สองสอง เงินเก็บมากที่สุดสุดๆกันไปเลยครับต่อไปไปดูกันต่อตัวอย่างที่สี่ทุกคนครับจากข้อมูลที่ได้มาตรงนี้ต้องการใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเอาแบบด่วนๆทุกคนผมเลือกไปที่ช่องใดช่องหนึ่งแล้วจิ้มไปที่ Analyze Data หนึ่ง สอง สามจัดไปครับนี่เขาจัดมาให้เราแล้วทุกคนดูสินี่มีเป็นกราฟด้วยเป็น Insert Pivot Chart ก็ได้ผมลองคลิกลงไปดูซิ Insert Pivot Chart ผลลัพธ์ออกมาแล้วผมปิดขวามือตรงนั้นผมเลือกไปที่กราฟผมปิดขวามือตรงนี้ผมอยากได้อะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยก็มาจิ้มตรงนี้ต่ออยากได้เป็น Data Label ก็ได้ทุกคนครับชีวิตด่วนสุดๆกันไปเลยนี่คือภาพแรกของคอร์สนี้สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้เลยแล้วกันทุกคนครับ